United Aircraft Corporation หรือ ยู เอ ซี กลุ่มรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมการบินรัสเซีย และ Rosoboronexport หน่วยการด้านการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย ได้เสนอเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซูฮอย ซู ห้าสิบเจ็ด แก่ประเทศอินเดีย ในการประชุมสื่อ งานแสดงการบินนานาชาติ Aero India สองพันยี่สิบห้า แต่ทางอินเดียยังไม่ได้ตอบรับกับข้อเสนอนี้ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ของ ยู เอ ซี รัสเซียได้กล่าวว่า ถ้าข้อตกลงดังกล่าวได้รับการอนุมัติ ผู้ผลิตอากาศยานของอินเดียจะสามารถเริ่มต้นการสร้างเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซู ห้าสิบเจ็ด โดยผลิตภายในประเทศอินเดียได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อีกทั้งรัสเซียยังเสนอจะสนับสนุนข้อตกลง ผ่านการถ่ายทอดวิทยาการต่างๆแก่อินเดียที่สามารถนำมาเป็นประโยชน์ในการพัฒนาโครงการเครื่องบินรบขนาดกลางขั้นก้าวหน้า เอ เอ็ม ซี เอ Advanced Medium Combat Aircraft ของรัฐบาลอินเดียได้ด้วย วิทยาการต่างๆดังกล่าวนั้น จะรวมถึงการพัฒนาอากาศยาน ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronical Scanning Array ระบบเรดาร์ต่างๆ ระบบตรวจจับ ระบบตรวจจับออปติกต่างๆ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ชุดคำสั่งซอฟต์แวร์ ระบบสื่อสารต่างๆ และระบบอาวุธ โดยการผลิตเครื่องบินขับไล่ ซู ห้าสิบเจ็ด ในประเทศอินเดียนั้น ยังสามารถปรับปรุงและเพิ่มเติมตามบริบทของตนได้ จะทำให้ประเทศอินเดียสามารถที่จะออกแบบและพัฒนาระบบอากาศยานแบบใหม่ต่างๆ เช่นเดียวกับระบบหลักต่างๆ รวมทั้งพัฒนาเครื่องยนต์ต่างๆได้ด้วย ในการผลิตเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซู ห้าสิบเจ็ด นั้น อาจจะใช้วิธีการปรับปรุงสายการผลิตซุคฮอยซู สามสิบ ที่มีอยู่แล้วในประเทศอินเดีย ซึ่งปัจจุบันกองทัพอากาศอินเดีย มีเครื่องบินรบรุ่นนี้ที่ใช้งานอยู่จำนวนทั้งสิ้นมากถึง สองร้อยหกสิบ ลำ ทั้ง ซู ห้าสิบเจ็ด และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ของค่าย Lockheed Martin สหรัฐถือเป็นคู่แข่งที่มีศักยภาพใกล้เคียงกัน ต่างถูกนำมาแสดงในงาน Aero India ด้วยกันทั้งคู่ แม้จะได้รับการกล่าวขวัญว่า เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่มีประสิทธิภาพพอฟัดพอเหวี่ยง กับเครื่องบินรบของสหรัฐ ทว่าซู ห้าสิบเจ็ด ก็เคยประสบปัญหาความล่าช้าในช่วงต้นของการพัฒนา ทั้งยังเคยเกิดอุบัติเหตุตกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในขณะทดสอบ ตามข้อมูลจากผู้ผลิต เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซู ห้าสิบเจ็ด เริ่มเดินสายการผลิตแบบต่อเนื่อง หรือ Series Production ไปแล้ว เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วประเทศรัสเซียได้ส่งซู ห้าสิบเจ็ด ไปเข้าร่วมในงานแสดงการบินที่เมืองจูไห่ของประเทศจีน ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวในต่างแดนเป็นครั้งแรก และยังเป็นการประกาศว่านี่คือการร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซีย ให้ชาติตะวันตกและนานาชาติได้มองเห็นด้วย รัสเซียได้เร่งขยายอุตสาหกรรมการบินป้องกันประเทศ หลังจากการเผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากนานาประเทศมาหลายปี โดยประเทศแอลจีเรียได้ถูกรายงานว่าเป็นลูกค้าส่งออกรายแรกของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซู ห้าสิบเจ็ด แต่ไม่มีการระบุจำนวน และการส่งมอบคาดว่า จะมีขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา รัสเซียถือเป็นซัพพลายเออร์อาวุธหลักของอินเดีย ซึ่งเป็นชาติผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลกด้วย และเครื่องบินขับไล่จากรัสเซียนี้จะถือเป็นองค์ประกอบสำคัญ ในฝูงบินกองทัพอากาศของอินเดีย ทว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ความสามารถในการส่งออกอาวุธของรัสเซียนั้น ลดลงไปมาก เนื่องจากผลของสงครามยูเครน ซึ่งทำให้อินเดียต้องหันไปพึ่งพาตะวันตกมากยิ่งขึ้น กองทัพอากาศอินเดียกำลังพยายามเติมเต็มฝูงบินขับไล่ ซึ่งปัจจุบันลดลงเหลือเพียง สามสิบเอ็ด ฝูงบิน จากเป้าหมายที่ สี่สิบสอง ฝูงบิน ในขณะที่มหาอำนาจคู่แข่งอย่างจีน ก็มีการเพิ่มจำนวนฝูงบินทางทหาร มาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ข่าวล่าสุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศขายเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ให้กับอินเดียอย่างเป็นทางการ ถือเป็นประกาศที่น่าประหลาดใจมาก จากแผนเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกับนิวเดลี ข้อเสนอดังกล่าว มีขึ้นขณะที่กองทัพอากาศอินเดียกำลังพิจารณาทางเลือกในการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ก่อนเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู จะถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อน และข้อเท็จจริงที่ว่า อินเดียมีระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของรัสเซียจำนวนมาก ผู้เสนอเข้าร่วมการแข่งขันในโครงการพิจารณาทางเลือก การจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ มีผู้ร่วมเข้าแข่งขันได้แก่ Dassault Rafale ซึ่งอินเดียได้ซื้อไปแล้วถึง สามสิบหก ลำ และคาดว่ายังต้องการทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ลำ การแข่งขันดูเหมือนว่าจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เช่น เอฟ สามสิบห้า อี เอ็กซ์ ที่กำลังเสนอเข้าร่วมแข่งขันด้วย รวมถึง เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet ก็อยู่ในการแข่งขันเช่นกัน ยังมีตัวเลือกอื่นๆในยุโรป เช่น Eurofighter Typhoon Saab Gripen อี เอฟ ในขณะที่รัสเซียเสนอ Su ห้าสิบเจ็ด Felon ด้วย และดูเหมือนว่าจะชนะคำสั่งซื้อส่งออกในครั้งแรกในที่สุด ยังมีอีกรุ่นคือ เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของอินเดีย ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่สามารถเป็นไปได้เช่นกัน หากมองอีกด้านหนึ่ง รัฐบาลสหรัฐกำลังเพิ่มความพยายาม ในการสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศกับอินเดีย นอกจากศักยภาพในการขายเครื่องบินรบเพิ่มเติมแล้ว สหรัฐอาจกำลังหาผลประโยชน์จากสถานะที่อ่อนแอลงของรัสเซียบนเวทีระหว่างประเทศ และสร้างสถานะตนเองโดยการสร้างความสัมพันธ์ด้านการป้องกันที่แข็งแกร่งกับอินเดีย ซึ่งทั้งสหรัฐและอินเดียยังมองว่าจีนเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงในระยะยาว และช่วงนานาสาระจะพาไปชมกับยานรบหุ่นยนต์ขนาดกลางแบบไร้คนขับ Robust Medium Robotic Combat Vehicle หรือ เอ็ม อาร์ ซี วี จะล้ำยุคขนาดไหนนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ Robotic Autonomous Sense and Strike หรือ Robust เป็นยานรบหุ่นยนต์ไร้คนขับ เอ็ม อาร์ ซี วี ที่พัฒนาขึ้นโดยกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล หรือ เอ็ม โอ ดี นำโดย Elbit System สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของอิสราเอล เพื่อเป็นตัวอย่างเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับแนวคิดสนามรบอัตโนมัติ เป็นยานรบอเนกประสงค์แบบขับเคลื่อน หกคูณหก สามารถบรรทุกสินค้า และทำภารกิจที่หลากหลายได้สำหรับการขนส่งรับยานบินไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ที่มีน้ำหนักมากกว่า ห้า ตันได้ โดยใช้แพลตฟอร์มหุ่นยนต์ บี แอล อาร์ ทู ที่เป็นแพลตฟอร์มขั้นสูง สามารถติดป้อมปืน แบบอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร มีระบบการติดตามเป้าหมายอัตโนมัติได้หลายเป้าในเวลาเดียว สามารถวางแผนการยิงได้อัตโนมัติ สามารถติดตั้งโดรนแบบแคปซูลสำหรับภารกิจลาดตระเวน ยังมีเซ็นเซอร์แบบ passive ที่พัฒนาโดยบริษัท Elbit System ให้การมองเห็นที่อิสระแก่ผู้บังคับบัญชาและพลปืน และสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ทั้งกลางวันและกลางคืน และทุกสภาพอากาศ สามารถขับเคลื่อนได้แบบอัตโนมัติ ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มีระบบการมองเห็นแบบสามมิติสำหรับการตรวจจับภาพและความร้อนและอินฟราเรด สามารถวางแผนการเดินทาง ตรวจจับสิ่งกีดขวาง และปรับเส้นทางได้แบบ Dynamic Real Time มีแขนหุ่นยนต์ที่สามารถยื่นออกมาได้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นลงจอดของโดรนแคปซูล ทำให้สามารถรับรู้ได้ด้วยมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ยังสามารถติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธจาก Israel Aerospace Industries หรือบริษัท เอ ไอ เอ และยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี เอ ที จี เอ็ม Spike ได้อีกด้วย และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ